ผักบุ้งสุดปังอยู่ที่งาน MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เราอยู่กันที่บูธ DEEPAL นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะที่บูธนี้เขามีรถเปิดตัวใหม่ด้วยนะคะ คือรุ่น อี โอ เซเว่น เป็นรถที่ทุกคนรอคอยนวัตกรรมใหม่บอกเลยว่าล้ำมากๆค่ะ ราคาก็ดีสุดๆเลยค่ะ แอบอุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอประกาศพร้อมกัน เดี๋ยวผักบุ้งจะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ แคมเปญพิเศษนะคะ ก็คือมีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทเพียง ห้าร้อย คันเท่านั้นด้วยนะ แอบอยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมคันอื่นกันค่ะ วันนี้นะคะบูธ DEEPAL ก็ยกทัพแคมเปญพิเศษมากันเยอะมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่คันแรกของเราเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าเขาแต่งได้น่ารักมากๆค่ะ จะเป็นน้องง่วงคันนี้นะคะ นี่ราคาดีด้วยค่ะ เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น เอ ซี นะคะ และรุ่น ดี ซี นะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะ มีส่วนลดให้ถึง หนึ่งแสน บาทนะ เริ่มต้นดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือสีเขียวนะคะ ภายในสีเทาส้มบอกเลยว่าสีนี้เป็นสีสุดฮิต และขายดีผักบุ้งยังมีรถอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ให้รีบๆมากันนะคะ และที่สำคัญสุดๆนะคะ ที่แรกของเรานะคะ ได้พบกับชุดแต่งของน้องง่วง พิเศษสุดและสวยมากเลยนะคะ มีให้เลือกกันถึงสองสีเลยค่ะสำหรับชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นสีขาวและสีดำนะคะ งานนี้น้องง่วงเขาจะน่ารักมากขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปชมชุดแต่งกันอีกคลิปนึงนะ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่งานกันก่อนดีกว่า และนี่ก็คือรถ DEEPAL S O เซเว่น นะคะ เป็นรถที่ฮอตและฮิตที่สุดในตอนนี้นะคะ และผักบุ้งก็ยังมีส่งมอบครบทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในสีส้มหรือภายในสีดำและตัวนอกรถมีทั้งหมด หก สีเราก็ยังมีพร้อมส่งนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือดีไซน์ที่หน้าตาดีมากๆเลยคันนี้ใครเห็นก็ต้องว้าวนะคะ ที่สำคัญว้าวกว่านั้นก็คือโปรโมชั่นของเขานะคะ มี DEEPAL Premium Care นะคะ มูลค่าสูงสุดถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ และยังมีประกันชั้นหนึ่งให้ถึง สอง ปีด้วยนะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน และยังมีช่วยผ่อนอีก หนึ่งแสน บาทสูงสุดกันเลยนะคะ ยังมีไม่หมดนะ ยังรับเงินคืนสูงสุดอีกที่ สามหมื่ สี่พัน บาทสำหรับรุ่น เอส โอ เซเว่น แคมเปญดีขนาดนี้ไงคะ เราถึงได้ขายดีบอกเลยว่าวันนี้รับจองอยู่นะคะ และนี่ก็คือรถสปอร์ตซีดานฟาสต์แบ็กนะคะ แอล โอ เซเว่น คันนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็เป็นช่วงล่างอิสระนะคะ ที่ใครได้ขับรับรองว่าติดใจนะคะ และสำหรับสุวินทวงศ์แล้วเรายังมีสนามทดลองขับนะคะ ให้ลองทุกออปชันได้แบบเร้าใจเลยค่ะ บอกเลยว่าลองกันแบบจัดเต็มได้ที่สนามของเราแน่นอนที่นี่ที่เดียวนะคะ อี วี Hub สุวินทวงศ์ค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะสำหรับ แอล โอ เซเว่น ยังมี Deepal Premium Care มูลค่าสูงสุด สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และมีประกันภัยชั้น หนึ่งถึงสอง ปีด้วยกันค่ะ และยังได้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน เพียงดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าใครได้ลองขับและติดใจอย่าลืมไปทดลองขับกับผักบุ้งนะคะ ที่สุวินทวงศ์อยากทดลองขับก็ทักมานะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรุ่นอื่นกันอีกค่ะ
Changan เข้ามาที่ประเทศไทยประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้ว การอันเป็นเลิศสำหรับผู้ขับขี่และทุกๆท่าน
ทุกคน Distinguished guests, responsibility.
ก็แจ้งโปรโมชั่น นะคะรถของเรานะคะ
Through our N E V
ตอน นี้นะคะเราก็รอเปิดตัวกับรถอี
building a better community.
โอเซเว่น
With win-win development,
นะคะ เป็นรถนวัตกรรมใหม่ที่ล้ำ สำหรับ
we can build a better future together.
รถดี พอมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอรุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
This principles are Changan's commitment to Thailand
บอกเลยนะคะเขามีแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าเพียงห้าร้อยคันนะคะที่มีส่วนลดพิเศษเดี๋ยวเรารอ
and long-lasting value.
ฟัง มาพร้อมกันค่ะ
As we look to
เดี๋ยวเรารอชมไปพร้อมๆกันนะคะ และนี่ก็คือรถ อี วี ที่เป็น เอส ยู วี แบบอเนกประสงค์นะคะ
Let's welcome the Deepal E O seven.
DEEPAL E O เซเว่น
The E O seven carries Deepal's design philosophy. The eight hundred voltage fast charge
และตอนนี้นะคะรถ อี โอ เซเว่น ของเรานะคะ ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และสำหรับรุ่น Performance นะคะ ราคาเพียง สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจองในวันนี้นะคะ ผักบุ้งมีส่วนลดเพิ่มให้ถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยค่ะ ราคาตัว Plus นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับตัว Performance นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ช้าหมดอดนะคะ แล้วมาพบกันที่ MOTOR EXPO เมืองทองธานี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบัตรนะคะ ก็ทักมาหาผักบุ้งหรือโทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์หกห้า ศูนย์ห้าสาม สองเก้าสองสี่ ค่ะ และเข้ามาพบกันนะคะ